สวัสดีค่ะ วันนี้เข้าป่าเก็บเห็ด นี่อุปกรณ์ของเรานะจ๊ะ วันนี้เราจะมาดูว่าเราจะได้เห็ดกันหรือเปล่า ก็จอดรถไว้ นี่นะจ๊ะป่า เราจะเดินไปเก็บเห็ดจ้า นี่จ้า เจอแล้วเห็ด อันนี้คือเห็ดที่เราจะมาเก็บนะจ๊ะ นี่เจอแล้วจ้า มันก็ไม่ค่อยเยอะเนาะ หรือเราอาจจะมาช้าไป มันก็พอมีนะ นู่นใต้ใบไม้ก็มี เดี๋ยวเจี๊ยบจะมานั่งเก็บเห็ดนะจ๊ะ จะเก็บเห็ดให้ดู ลืมเอาถุงมือมา อยากจะบอกว่าลืมเอาถุงมือมา มันก็จะแฉะเนาะ ฝนตก ก็จะเอากรรไกรตัดมันเลย นี่นะจ๊ะ ตัดมันเลย ง่ายแต่ทำความสะอาดจ้ะ นี่ เห็ดจ้า ลืมเอาถุงมือมา โอ้โห ตัวเองสุดๆ นี่นะจ๊ะ นี่ เราก็ เจี๊ยบก็จะถือกล้องเนาะ มันก็ไม่ค่อยถนัด นี่จ้ะ ตัดเอาเลย นี่ เห็ด ฝนมันตกเมื่อคืน มันก็จะแฉะหน่อยนะจ๊ะ นี่ ฝนมันตกมันก็เลยแฉะ เห็ดอันนี้ออกเยอะมากช่วงฤดูใบไม้ผลิ นี่ ดอกสวยๆ ทั้งนั้นเลย ดอกสวยๆ จ้า นี่จ้ะ ดอกมันสวยมาก นี่ ไม่ได้เอาถุงมือมา นี่ ตัดเลยจ้า มันเยอะมากมายนี่ เห็ดจ้า เห็ดสวยๆ เห็ดสวยๆ นี่ โอ้ย ดอกสวยงามอลังการ วันนี้เราจะมาดูกันว่าเจี๊ยบจะได้เห็ดเท่าไหร่ จะได้เยอะไหม เห็นพี่ๆ เขามาเก็บเขาได้กันเยอะแยะมากเลย โอ้ย นี่ อุ้ย สะออนเด้อค่ะ สะออนเห็ด นี่ ฮ่า สวยสวย เฮ้ย เนาะ ถุงมือก็ไม่เอามา ความพร้อมไม่มี ตื่นเต้นได้เข้าป่า ลืมหน้าลืมหลังเบิ่ง ลืมหน้าลืมหลังค่ะ ก็มีจะดอกเล็กดอกใหญ่เนาะ ก็มี มาเก็บเห็ดช่วยกันแล้ว นี่สะออนจ้ะเห็ด เห็ดอันนี้เขาก็ขายกันได้นะ เดี๋ยวเจี๊ยบถ้าเจี๊ยบได้เยอะเจี๊ยบจะเอาไปขาย <laughs> ถ้าได้น้อยเจี๊ยบก็จะเอาใส่ตู้เย็นไว้กิน <laughs> นี่จ้ะ โอ้ย เป็นแถวเป็นแนวพี่น้องเอ้ย ดู ดูเห็ด โอ้ย เห็ดจ้ะเห็ด เป็นแถวเป็นแนว เดินมาไม่ได้ไกลรถเลยนะ เดินมาหน่อยเดียว เดินมาหน่อยเดียวเอง ตัดวางไว้ก่อน ตัดวางไว้แล้วก็มาเก็บ โอ้ย นี่จะเห็ด เห็ดทัสกันตะเล เรียกชื่อถูกเปล่าไม่รู้เด้อ ทัสกันตะเลบอก เขาเรียกอะไร นี่ สวยงาม ตัดให้มันสวย นี่ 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 เก็บเข้าไปจ้ะ เก็บเข้าไป สนุกนะ เข้าป่า มันตื่นเต้น ว่าเราจะได้ไหม อะไรเงี้ย ตอนนี้มันก็หน้าเก็บเห็ดเนาะ หมดเห็ดอันนี้ปุ๊บ มันก็จะเป็นหิมะตกมั้ง เห็น เพราะว่ามันก็จะไม่มีอะไรให้เราเก็บแหละ นี่ นี่อีก นี่อีก คุ้ยก่อน คุ้ย เห็ดบางทีก็มองไม่เห็นนะ มันอยู่ใต้ใบไม้มั่งอะไรอย่างเงี้ย นี่ นี่ เนี่ย อย่างใบ เนี่ย แทบจะเหยียบแล้วเนี่ย แทบจะเหยียบแล้วเนี่ย มองจะไม่เห็นแล้ว โอ้โห เก็บเห็ด จะเก็บเห็ด มาเด้อ มาเก็บ เดี๋ยวเจี๊ยบจะเก็บเห็ดก่อนเนาะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆ นี่ก็เห็ดจ้ะ นั่นก็เห็ด เนี่ยมันจะอยู่ใต้ใบไม้ เนี่ย ใบไม้มันปกคลุม เมื่อคืนฝนตก ก็มีรอยคนมาเก็บแล้วแหละ แต่มันก็ยังพอมี เห็ด เห็ดที่เจออีกแล้ว นี่ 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 โอ้ย ยืนงงในดงเห็ด คือเยอะแท้ นู่น นู่น เออ หันมา ยังไม่ทันได้ไปไหนเลยเนี่ย อ่ะ ตรงนู้นก็มีนะจ๊ะ โอ้ย คือเยอะแท้ ครั้งแรกเจี๊ยบเดิน เจี๊ยบคิดว่าเจี๊ยบจะไม่ได้เห็ด เดินไปเดินมา อ้าว ตัดอันนี้เสร็จเนี่ย ยังไม่ทันได้เต็มเลย ตัดอันนี้เพิ่งเสร็จนะคะ ก็หันหลังกลับมาก็มาเจอน้องเห็ดอีก มาเก็บเห็ดกันต่อ เนี่ย เยอะมากเลยอะ ดูดิ เนี่ย เนี่ย เนี่ยค่ะ เห็ด เห็ดอันนี้มันจะขึ้นเป็นกลุ่มๆนะ ถ้าเจอมันก็จะอยู่ใกล้ๆกันอย่างเงี้ย เนี่ยเห็ดที่กินได้มันจะเป็นรูอย่างนี้นะจ๊ะ นี่แต่ถ้ามันเป็นนูนๆออกมามันจะกินไม่ได้ โอเคไปเก็บเห็ดกัน นี่ จะตัดออกให้หมดเลย เนี่ยทุกคนถ้าเกิดมองไม่ดีก็จะเหยียบ <laughs> มันเหมือนสีเหมือนใบไม้เลย เนี่ยมองไม่เกือบเหยียบแล้วเชียแต่มันมีรอยคนมาเก็บแล้วดีนะมันยังมีให้อยู่ โอเค บรรยากาศป่าเห็ดนะจ๊ะ มันเป็นป่าบลูเบอร์รี่ ป่าลิงกรเบอร์รี่ แต่มันมีเห็ด นี่มันก็ขึ้นแบบนี้ เจออีกแล้ว นี่นี่นี่ ตาก็ไม่ค่อยจะดีก็กลัวจะเหยียบ <laughs> ต้องค่อยๆเดิน เก็บเห็ดจ้ะเก็บเห็ด ใครว่างมาช่วยเก็บเห็ดหน่อยเร็ว เก็บเห็ดฟินแลนด์ อยู่บ้านเฉยๆมันก็เหงาเนาะหาเข้าป่าเข้าดงไป เข้าป่าเข้าดง แต่มันไม่น่ากลัวเด้อมาคนเดียวก็ไม่น่ากลัว ดูดิป่า นี่ป่าฟินแลนด์เนี่ยมองไปก็ถนนนะจ๊ะ ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้น นี่ก็มี นั่นก็มีอุ้ยมันขึ้นเยอะมาก ขนาดมาช้ากับเขาแล้วเนี่ย หันไปทางนู้นมีเต็มเลยจ้ะเนี่ยดอกสวยๆอย่างนั้นเลย โอ้ยโอ้ยตัดจะตัด โอ้ยอากาศก็เย็นเย็น เย็นด้วยหนาวก็หนาว แต่ก็สนุกอะม่วนจ้าเขาเรียกว่าไม่ได้ เยอะแยะมากมาย เราก็เลือกเอาแต่ที่มันสวยๆแล้วกันถ้ามันไม่สวยเราก็ไม่เอา ดูสิ แป๊บเดียวนะเนี่ยเต็มเลยเจ็บก็เอาแต่ที่มันสวยๆอ่ะ ดอกใหญ่ ดอกเล็กเราก็ปล่อยมันไว้ เนี่ยขายาวๆอุ้ยขานางแบบ เห็ดนางแบบ <laughs> ขานางแบบดูสิ ดู โอ้ยตายแล้ว นี่ ถ้าเกิดว่ามองผ่านๆก็ ไม่รู้อ่ะตัดไม่โดนอ่ะเนี่ย มองผ่านๆก็ไม่รู้ว่าเป็นเห็ด เพราะสีมันคล้ายคลึงกับใบไม้ไปหมดแหละ สนุกมากขนาดมาคนเดียวนะ สนุกจ้า ป่าไม่น่ากลัวเลย ดูสิ มองไปทะลุ นี่ติดถนนเลยอะติดถนนเลยจ้ะ ไม่น่ากลัวหรอก ป่าฟินแลนด์ไม่น่ากลัวนะจ๊ะ ป่าฟินแลนด์ไม่น่ากลัว โอ๊ย เยอะมากเลยอ่ะ จะเอาตรงไหนก่อนดี เดิน อันนี้ไม่ได้เดินไกลนะ วนอยู่ตรงเนี้ย หันซ้ายหันขวาอยู่แต่ตรงเนี้ย นี่ถนน เนี่ยดูสิ เต็มถังแล้วอ่ะ จะเต็มถังแล้วเนี่ย เนี่ย อุ้ยไม่กล้าเดินเร็วๆอ่ะ เพราะว่ากลัวจะแบบ จะไม่เห็นแล้วเหยียบแล้วเสียดาย เนี่ยดูสิ เนี่ย ขึ้นเนี่ย แล้วก็ใกล้ๆกันเนี่ย เขาก็จะมีอีกเห็นปะ เต็มเลย เนี่ย ใกล้ๆกันเนี่ย จะมีเยอะมาก ตื่นเต้น โอ๊ย มาเก็บเห็ดกันจ้า เนี่ย ดูดิ แล้วขาเขาสวยมากอะ เนี่ย อันนี้ก็ถนนนะจ๊ะ ไม่ได้ไกลเลย ไม่ได้ไกลเลย ไม่น่ากลัวจ้ะ นี่ ขา เห็ดนางแบบ <laughs> ขายาวเชียร์ นี่ สวย สวยจ้ะ สวย กลับบ้านแล้วจ้า ได้ไม่เต็มถัง ก็เกือบเต็ม เกือบเต็มอยู่นะ เกือบเต็มแต่ไม่เต็ม กลับบ้านแล้วจ้า เดี๋ยววันหน้าค่อยมาใหม่ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะ <laughs> นี่เห็ดดอกสวยงาม ขายาวอย่างกับนางแบบ สวย บ๊ายบายจ้า